ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถม Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่รู้ตัวเองนะว่าชอบเกมมือถือนะครับหรือว่าชอบเป็นสายแบบเกมมือถืออยู่แล้วนะเกมมือถือใหม่ๆมาหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรืออนิเมะที่แบบลงมือถือนะครับหรือว่าจะเป็นแนวRPG นะครับหรือว่าจะเป็นเกมมือถือทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถืออีกแล้วครับต้องบอกว่าเกมนี้ครับทุกคนน่าเล่นมากๆนะครับเดิมทีนะครับเกมนี้เนี่ย มีอยู่บน PC อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PC หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเกมนี้นะครับก็เปิดให้เล่นนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เสียเงินด้วยนะบน PC นะครับแต่ว่าข่าวดีครับเกม Naraka Bladepoint นะครับ เปิดตัวเป็นอย่างทางการแล้วนะครับก็คือพร้อมปล่อยนะครับ ใช่ครับทุกคนพร้อมปล่อยอย่างทางการแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยฮือฮามากเลยเพราะว่าเดิมทีเนี่ยก็เกมนี้อยู่บน PC ใช่ไหมเรียกได้ว่าโคตรมันแล้วนะแต่ว่าเนื่องจากกระแสตอนหลังครับเพื่อนๆตัวเกมเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีการอัปเดตเข้ามาเยอะนักนะครับจึงทำให้ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยอาจจะถอนตัวจากการเล่นเกมไปก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็การจับคิวเนี่ยก็อาจจะช้านิดนึงอะเนาะอารมณ์ทำนองเนี่ยนะครับทุกคนทำให้เกมนี้เนี่ย ถือว่า drop ไปบ้างนะครับแต่ว่าทางตัวเกมก็ออกมาแล้วนะครับว่าจะทำให้เกมนี้เนี่ยกลับมาฮิตนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าก็คือแบบโคตรฮิตนั่นเองนะครับใน mobile ครับทุกคน Naraka Bladepoint นะครับ mobile ครับทั้งที่เขาบอกว่า คุณภาพเนี่ยก็เทียบเท่าถึงกับ PC เลยนะแต่ว่าคงไม่ได้เทียบเท่าแบบเป๊ะๆนะครับทุกคนแต่ว่าก็เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับคัดลอกออกมาเลยนะครับเป็นเกม 3D Action ครับ Adventure Battle Royale นั่นเองนะครับก็คือแนวโดดร่มอะไรทำนองเนี่ยนะครับทุกคน โดย 24 Entertainment นะครับหรือว่า and NetEase เนี่ยเกม
你们由胡桃来个
นะครับแข่งขันกับผู้เล่นร่วม 60 คนนะ
搭配，来对，
โดยผู้เล่นสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระครับในเกมเป็นแบบ
是你选会有一个大妖
Open Map นะครับทุกคน
唱双簧。
เรียกได้ว่าแบบจัดจ้านมากๆนะครับรวมทั้งเก็บอาวุธนะครับเก็บของนะ
明天更新的这个新赛季版本里面，分给一些性能优化和战斗机制优化
หลบหลีกป้องกันสวนกลับนะครับแปลงร่างอสูรนะครับ
都要释放进去了。这个一文一武两大优化，相信可以让玩家
คือมันเยอะมากๆเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเล่นนะ ส่วนตัวผมเนี่ยเคยเล่นเวอร์ชั่น PC มาแล้วนะ
优化内容大家
ก็ต้องบอกว่าติดงอมแงมอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกแหละนะครับ เกมมันแบบ
将近1年
ไม่ค่อยมีการอัปเดตเข้ามานะครับ อัปเดตช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนทำให้ผู้เล่นถอนตัวไปค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไป
顺利间的手游团
นะแต่เรียกได้ว่าครั้งนี้นะครับ Naraka Bladepoint นะครับ Mobile เขาบอกว่าจะจริงจังมากๆนะครับกับการลงมือถือครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าแพลตฟอร์มมือถือมันก็เขาเรียกว่า
会找到专有的
คนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่าค่อนข้างเยอะเนาะ
所有尖端的手游
แล้วก็แถมอีกอย่างนะครับ เป็นเกมฟรีนะทั้งที่แพลตฟอร์ม PC เนี่ย
做到了高配来对标
เสียเงินนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนี่ย
游机显
สำหรับ Naraka Bladepoint ครับจะเป็นยังไงครับ
可以顺畅的游玩
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคร่าวๆกันเลยเต็มๆครับ
制造啊，开发顺利，想要。
Wake up, old man. I don't know what you'd do without me.
各位520发布会的观众朋友们，大家好呀！我是永劫无间的制作人关磊。明天我们的新赛季无望就将要开启了。本赛季啊，将会有海量的内容更新，从新玩法到新内容，甚至新的性能优化呀，堪称是24工作室最速更新传说，冲刺周年庆。新赛季即将登场的新英雄末路之鬼武田信忠，他是一位来自日轮国的武士，从小习武，天赋过人，坚守着忠义、勇信、克己的武士之道。最后啊，却因为各种因缘离开故土，踏上了巨窟洲。
相信各位已经知道，武田与胡桃、季沧海有着密切的关系。但是啊，武田的故事当然不止于此了。这位英雄背后的经历啊，在新赛季中等着玩家你们自己去挖掘喽。新英雄武田信忠，想必啊能够给现在的队伍组合带来非常新鲜的体验。你呢是要选择和胡桃来个师徒搭配，还是和火男来个宿敌组队呢？哦，即使你选择单排来使用武田，也会有一个大妖风莲和你一起唱双簧哦。明天更新的这个新赛季版本里面，十分给力的性能优化和正刀机制优化就要实装进去了。这个一文一武的两大优化，相信可以让玩家们玩永劫无间玩得更加爽快。详细的优化内容啊，大家可以前往我们的公众号来查看。随着将近一年技术力的累积和人员的扩充呢，我们的多平台移植顺利的进行中。无间的手游团队在操作方式上面进行了摸索与创新。现在我们不只让老玩家在手机上面能够找到端游的操作感，更让没有玩过无间端游的手游玩家也可以轻松上手啊！画面品质做到了高配来对标我们的端游哦，主流机型呢就可以顺畅的游玩我们的游戏的标准。请关注手游的朋友们稍安勿躁啊！开发顺利啊，想要预约的话可以开始了呀。哎，回来我们的新赛季吧，新衣服肯定少不了的。除了 BP 中准备的宝贝之外，劫杯冠军们的专属皮肤千呼万唤始出来啊！永劫的国风专题金乌记啊，也将要上新了。除了央视呢帮忙曝光的这个明光铠之外，我们也参与了龙门石窟进行的修缮工作哦。修缮的成果啊，将后续为大家做详细的汇报。同时，超乎想象的联动内容也即将登场喽。